ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ มาต่อกันที่กรมทหารราบที่ 13 นะคะ ได้สนับสนุนเตียงนอนค่ะ ให้กับโรงพยาบาลหนองแสงนะคะ เพื่อใช้รองรับผู้ป่วยโควิด -19 ค่ะ พันเอกมงคลหอทองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ค่ะ ได้ให้การสนับสนุนเตียงนอนและกำลังพล ในการขนย้ายให้กับโรงพยาบาลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีค่ะ ตามที่โรงพยาบาลหนองแสงได้ขอรับการสนับสนุนมาจำนวน 20 เตียง เพื่อใช้ในการรองรับผู้ป่วยจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งในปัจจุบันนะคะ สถานการณ์การติดเชื้อมีผู้ป่วยเพิ่มจำนวนมากขึ้น ทั้งเป็นการติดเชื้อจากภายในพื้นที่และติดเชื้อมาจากนอกพื้นที่ค่ะ เพื่อเป็นการรองรับประชาชนที่เดินทางมาจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและพื้นที่เสี่ยง ตามโครงการไทยอุดรไม่ทิ้งกัน ซึ่งทำให้เตียงที่มีอยู่นั้นนะคะ อาจจะไม่เพียงพอต่อผู้ป่วย โดยในห้วงที่ผ่านมาค่ะ กรมทหารราบที่ 13 และหน่วยรองกรมทหารราบที่ 13 ได้จัดเตียงนอนสนับสนุนโรงพยาบาลหลัก และโรงพยาบาลสนามให้กับอำเภอต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมแล้วนะคะจำนวน 502 เตียง พร้อมทั้งได้จัดกำลังพลค่ะ เข้าช่วยเหลือและอยู่ปฏิบัติงานประจำที่โรงพยาบาลสนาม ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี